สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมี ซึ่งวันนี้ก็เรามาทำอะไรนะ เอ๊ะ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 นี่คืออะไรนะ เอ๊ะไม่รู้มาเลย ไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันคืออะไร ไม่รู้มาก่อนคืออะไร
คืออะไรนะคืออะไรคืออะไรนะคืออะไร
เอ๊ะเอ๊ะงงจังเลยงงจังเลย เหนื่อยกู แต่เก้าอี้ดังกู
อุ๊ยจริง
เหนื่อยกว่าเดิมอีก ซึ่งวันนี้ก็เรากลับมาทำรายการไม่รี ใช่รายการนี้เองนะคะ
เย่
ก็ซึ่งก็หายไปนานมากสำหรับรายการนี้
อ่า
ก็ล่า EP ล่าสุดคืออ๋อไม่นานเธอไม่นานไม่นาน EP ล่าสุดคือ G Friend เราก็ได้ทำกันไปด้วยกันใช่ลืมมีความลืมฉันก็ลืมเหมือนกันทั้งที่เออก็เพิ่งทำของ
อ๋อเออใช่ใช่
G Friend ไป ก็ถือว่ากระแสตอบรับก็ถือว่าไม่ได้ดีเหมือนที่คิด <laughs> อ๋อน่าจะแบบกระแสดีกว่านี้อะไรแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยว วงเขาจะ comeback ก็อาจจะดีขึ้นก็ได้ ซึ่งวันนี้ก็มาทำไม่รีไหวหรอ เป็นเกิร์ลกรุ๊ประดับตำนานเกิร์ลกรุ๊ปเบอร์หนึ่งของโลกของจักรวาลของกาแล็กซี่
เบอร์หนึ่งที่เขาเจิมไว้
สำหรับพวกเราสองคนใช่ นั่นก็คือไม่รีไหวหรอของวง Girls' Generation ค่ะ
Generation
Girls' Generation making feel the heat เพลงนี้ก่อน
ออเนตาโกโนเรจิมาราโย
Holiday Holiday เพลงนี้ดีกว่านะคะ ซึ่ง
เพลงโปรด
ก็ได้ถึงเลิกได้ทำไม่รีไหวหรอของ Girls' Gen สักที เพราะว่าฉันกำลังจะกลับบ้านแล้ว
เออ
ซึ่งก็อีก
อืม
2 วันกลับบ้าน
โอ้ย
แล้วก็มาถ่าย เพิ่งได้ถ่ายค่ะ อยู่กับอีพีนิกมา3 เดือน เพิ่งได้ถ่ายวันนี้นะคะ ก็ วันนี้ก็มาทำไม่ดูแบบ Girls' Gen ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราจะไปแบบเริ่มตั้งแต่
ย้อนความหลังรำลึก
แล้วรู้ความหลังเริ่มตั้งแต่เดบิวต์ก่อนเดบิวต์เลยจน
เออ
2017 ซึ่งก็ในเรื่องราว
อืม
story ต่อไปนี้ก็จะไม่มีความไม่พูดถึงunit ไม่พูดถึงโซโล่นะคะ ขอพูดถึงแค่งานวงเฉยๆพออะไรแบบนี้นะคะ
อือฮึ yeah
ก็เดี๋ยวเริ่มมาเลยอย่างแรก ซึ่งพอ 2010 ตอกย้ำว่าเกิร์ลเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่แบบสามารถทำหลายคอนเซปต์ได้
อืม
ก็กลับมากับอัลบั้มเต็มชุดที่ 2 ที่มีชื่อว่าโอเลยเธอกับวันที่
โอ้
28 มกราคม 2010 ใช่ต้นปีเลยกับคอนเซปต์เชียร์ลีดเดอร์สาวผมฟู
โอ้ต้นปีอีก อืม
แล้วก็เพลงน่ารักน่ารักอย่างโอ ก็เป็นอีกเพลงที่เป็นภาพจำคนในคอนเซปต์กีฬาที่แบบเอามาทำให้เข้ากับคอนเซปต์ได้
ทำงานหนักอยู่นะ
ใช่แล้วก็เก่งในเรื่องของคอนเซปต์ด้วย SM ก็ต้องให้นางในเรื่องนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูว่าโอเป็นอย่างไร ไปเลยค่ะ let's go
คนดีทุกเพลงนะ Remaster เออ เออ
ไม่รู้ใช่ไหม <laughs> แต่เสียงเจสสิก้าตอน
แบบ
แบบ feel บาร์บี้มากเลยอะ
จริง คิมแทยอน
ชักชัก หมุน
เจสสิก้า
หมุน
ซา
เจ้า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 
เนี่ยที่เนี่ย
แข่งแข่ง
ตับ
พังพัง
จริงๆไม่ถึงน่ารักมากนะมันคนแอบแซ่บหวานหวาน
ใช่มันมีความแซ่บหวานๆอยู่เธอ
เปรี้ยวหวาน
ตุบ
อืม
ก็คือทำเพลงมาเพื่อเจาะทุกกลุ่มตลาดบนโลกใบนี้ ไปเป็นทหารแล้วไปแบบคนชอบช้อปปิ้งแล้วตอนจีมานี่นักกีฬาต่อ ป้ายพอน้องแค่นี้ก่อน ชะ
แต่การแสดงกีกันนะการแสดงแบบ <laughs> เอาเถอะ เออ
เทนทำงานหนักมาก ฮายโยน หยุดดิ ต้องเป็นนางนะแต่ว่าคนที่แบบนี่ เธอน่ะต้องเป็นนาง
อ่ะแปะ กะ ฝืนไม่ไหวแล้วฝืนไม่ไหวแล้ว แต่ฉันนี่ทำได้นะคอนเสิร์ตเนี่ยนางน่ารัก
เขาชอบอยู่แล้ว แต่ชุดน้ำเงินอ่ะไฮโยสวยมาก
อืม
ชุดนี้สวยทุกคนเลยจริงๆนะ และอี part เนี่ยเอาขาขึ้นแล้วก็อ่ะก็เป็นภาพจำ
เออ
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เพลงนี้เป็นเพลงของเจสสิก้าจริงแบบว่า
เออ ฉันว่าทุกๆเพลงอ่ะมันจะมีเพลงกับเพลงประจำคนอยู่อ่ะเธอ feel แบบ เออ เหมือน feel แบบจะดันทีละคนไม่ใช่ดันทีละคนดันทุกคนแต่ว่ามีภาพจำที่เพลงนั้นเข้ากับคนนั้นสุดอะไรอย่างเงี้ยเออ
นี่ไงภาพจำ
พอเธอคิดดูว่าฉันเข้าด้อมจากจีเนียนแล้วเจอเพลงนี้ไปแล้วอะ กูอยู่พลือตอนนั้น แอบแม่เต้น
แต่ชอบ part ที่แบบความใช้ขามีกับทุกเพลง พอโดนยกย่องให้เป็นวงแบบขาสวยก็แต่งท่ามันเป็นให้เหมาะกับขาไปเลย
เฮ้ยมาแล้ว
มาละ
นางมาละ
AE
จีเดเมอร์โซยอนชีเดอาเปโลโซยอนชีเดยอนนี่โซยอนชีเดโซยอนชีเดซาลาเฮโอ้ แต่กูชอบความแบบอังกอร์พร้อมกันด้วยนะ
เออ โอที่เป็นชื่อเพลงที่ไม่ใช่โออีกอันนึง
อุ้ย
คุยกับคุยทิพย์ คุยกับตัวเองทิพย์
ตัวเองคุยทิพย์การแสดงทิพย์
จริง
ชอบ
ตปาด้วย
นั่นจ้องมันแบดบอยสารังโบตัน
กปรีกปรู
คุกกี้ญี่ปุ่น
ก็ในส่วนของกระแสจบแล้วกับเพลงโอนะกระแสในช่วงแรกของเพลงนี้ก็คนบ่นกันเยอะว่ากลับมาขายน่ารักอีกแล้วเพราะว่าไปตอนไปไอ้นั้นที่จริงมันก็ไม่ได้น่ารักขนาดนั้นเนาะแต่ว่าด้วยความที่เพลงเขาบอกว่ามันไม่ได้โชว์อะไรมากไม่ได้โชว์ศักยภาพวงมากเพราะว่าเพลงก่อนหน้านี้คือโชว์ความเป็นแบบ
อืม อ่า จีนี่ อ๋อ
vocal ไม่ไหวโชว์ทุกอย่างทุกสิ่งบนโลกใบนี้นะคะก็นั่นแหละถ้าเทียบกับเพลงก่อนหน้านี้เอาจริงๆกระแสเพลงโอก็ดีกับพอๆกับจีเลยในบ้าน
ก็คงไม่ อ่า
แล้วก็คนร้องกันไว้ทั่วบ้านทั่วเมืองกำเนิด fancam ชุดสีชมพูในตำนานในงาน
เท่านั้น
something สักอย่าง
งาน
กีฬาอะไรไม่รู้จำไม่ได้ใช่แต่ว่าเชื่อว่าซัวหลายคนก็เคยดูเหมือนกันใช่นะคะแล้วคลิปนั้นทำให้ฉันเป็นเมนซอฮยอนในช่วงแรกเพราะใส่เลข11เหมือนเกิดฉันนะคะแล้วก็เป็นวงแรกที่มีการแบบใส่การ์ดเพลงลงไปในอัลบั้มสักการ์ดรูป
กีฬาสักอย่างเออ เคยดู อ่า
member ใช่
ตำนาน
เจมคนบุกเบิก
เกิดแล้ว
จนปัจจุบันนี้การ์ดราคาแพงมาก <laughs> ใครจะไปคิด
คนลุกแพงจนคนลุก
แต่ที่เป็นไปพูดถึงมากก็คือ story ต่อกันโดยมีการแบบโดนแฮ็กจาก9สาวชุดดำจากแบบคอมพิวเตอร์เป็นการ repackage ที่สุดโต่งแล้วก็เป็นกระแสในยุคนั้นเป็นการส่งไม้ต่ออัลบั้ม
ไม่ใช่
repackage ที่ดีอีกหนึ่งเพลงเลยนะคะก็เดือนมีนากลับมากับอัลบั้มแบบ
เออ
repackage อัลบั้มกับ Run Devil Run นะคะสร้างความแตกตื่นมาก
มันเป็นเดือนนี้
เพราะคอนเซปต์แบบมาแนว dark ไปเคยเห็นมาก่อนแล้วก็เป็นงานที่คอนเซปต์ที่เรียกได้ว่าคิดมาดีแล้วจริงๆกับสาวชุดดำด่าผู้ชายไปเลยจากก่อนหน้านี้ติดผู้ชายอยู่ป้าคะซาเฮอะไรแบบนี้
เออ
ตอนนี้
สู้ๆค่ะโอป้า
ไล่ไปเลยงงโซวอน fanboy คือฮะเอาเฮ้ย งงอะดิ
แล้วทิ้งโดนเดือนเดียวด้วยนะทิ้งช่วงเดือนเดียวด้วยนะ
จริงงงอะดิ
งง
นำ Devil Run เนี่ยนำเสนอลุคใหม่ของ Girls' Gen ในรูปแบบรูปสาวชุดดำลึกลับเซ็กซี่แล้วก็ดุดันในรูปแบบที่เรียกว่าเป็น
เออ
Black Sochi ในยุคนั้นก็เดี๋ยวไปดูเพลงนี้ดีกว่าแต่ว่าขอดูเป็นเวอร์ชันแบบ story นิดนึงเพราะว่า
เพราะ
ถ้าเราดู MV ก็เหมือน performance ไปเลยค่ะ let's go ไป
มาละ เจอละ
คิดมาแล้วมีเพลงไว้แล้วมีเพลงไว้ต่อยอดแล้ว
ทำงานหนักอยู่นะแบบต่อยอดเร็วอยู่นะอะไรเงี้ย ตอนนั้นเหมือน Girls' Gen ก็ไม่เคยหายไปจากการทำเพลงเลยนะ
เอาจริงๆถ้านับการ treat girl group มัน Girls' Gen เป็นวงที่โดน treat ดีที่สุดฉันว่านะ
อ่า
แต่ก็ยังดีไม่พอนึกออกไหมเพราะว่าข่าวช็อกมันใหญ่มากอะ
มันช็อกอะเออ เออ
เป็นก็ยา ไป
ยุนอาสวยมาก ยุนอาสวยมาก
จริงอยู่นะ
เพลงเนี้ย
ลุคสวยมาก
แต่แทนคือแบบเท่มากอะเป็น feel แบบ
จริง
เท่อะผมเท่ครับนะ อืม แต่ที่ฟันนี่แต่ง Devil อะเข้าเลยนะ แบบแต่ก็หน้าดูน่ากลัวดูเป็นคนน่ากลัว เออ
เออเออ
แบบ
แล้วถ้าเขาเก๋ด้วยนะ อีจิมวะ
ไปตอนนั้นฉันอยู่ยากมากเธอเพราะอะไรรู้ไหมคนติ่งเกาหลีน้อย กูฟอร์มกับกูไม่ได้เลยตอนนั้นอยากโคพี่ตายโหงตอนนั้นฟอร์มไม่ได้ค่ะ
แต่ซยอนโตมากเลยลูกนี้
ติ่งน้อย ใช่ใช่ใช่ แล้วผมสวยมากเลยเนาะ
จะยิ้มเดี๋ยวจ้ะ
ไม่ ไม่เสียดายที่เป็นพรีเซนเตอร์
คู่กับพี่สาวของเขา ควาควา นอนเจบิ หัวเราะหัวเราะหัวเราะทุกภาพ เออไงล่ะ โอ้แต่สวยไม่ว่าขายาวขาสั้นซูยองเอาไปกินหมดเลยนะ
จริง
อย่าให้ได้เป็น center นะ
ฉันชอบตัวนี้มาก
อีจิมวะ ผ่าผ่า
เออ
มาละ
มาละน้องตัวดี
มันก็ต้องแสดงใหญ่เพื่อให้เห็นข้อแตกต่างเนอะปะ
เดี๋ยว
ท่านี้เก๋มากเลยอ่ะ
นั่นแปลว่าเราต้องถ่ายสองเพลงเลยนะหมายถึงว่าแบบ
เออ
เออเออเออ
ซูยองอ่ะความแบบ แอนไปมองไหม เออไงล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เออ
เป็นวงที่เต้นแบบ part แถวแบบแถวเฉียงนะสวยมาก
ใช่สวยใช่ใช่
จริง
เหมือนไม่ได้เต้นพร้อมกันทุกคนนะแต่หมายถึงว่าพอเต้นแล้วมันดูแบบเข้ากันอ่ะ ใช่ เอ๊ะหายไปไหนนะ หายไปไหนนะ อ๋ออยู่ทีวี Run run
เหมือนหนังนะ มีความเป็นมันเป็นหนังมันซีรีส์นะ
สรุปว่าได้
ก็จบไปแล้วกับ Run Devil Run นะคะก็นับว่าเป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จอีกเพลงของ
อ่าฮะ
Girl Gen เลยโดยขึ้นอันดับสูงสุด Gaon Chart แบบ digital chart อันดับที่ 1 แล้วก็
อืม
มียอดดาวน์โหลดปัจจุบันรวม 2,171,715 ดาวน์โหลดก็กระทู้นี้ค่อนข้างนานแล้วก็น่าจะตอนนี้ก็น่าจะยอดสูงกว่านี้แล้ว
อ่า
แล้วก็มียอดจำหน่ายอัลบั้มรวมแบบ 180,000 ก๊อปปี้ซึ่งพอรวมกับยอดโอก็เป็นยอดอัลบั้มที่สูงถึง
อือฮึ
400,000 400,000 กว่า 400,000 กว่าก๊อปปี้เลยก็เยอะมากนะคะหลังจากนั้นในปีเดียวกันวันที่ 8 เดือนกันยายน SM เดินหน้าโปรโมทตลาดเพลงอันดับหนึ่งของเอเชียอย่างญี่ปุ่น
โห
กับการส่ง2 title อย่างจีนี่กับจีเวอร์ชันญี่ปุ่นไปประเดิมก่อนที่จะปล่อย
อ่าอ่าอ่า
เพลงญี่ปุ่นเพลงแรกในนาม Girls' Gen
อ่าอ่า
กับเพลง Mr. Taxi นะคะพอเอาเพลงจีนี่กับเพลงจีไปปล่อยเวอร์ชันญี่ปุ่นใช่ไหมโซวอนไม่ทันหยุดหายใจทีอยู่ดีก็มีการปล่อยภาพคอนเซปต์
อืม
teaser spy สาวในคราบ 007 ตะวันตกปี 1970 หรือว่าเรียกอีกอย่างนึงคือเรโทร70 ที่เป็นแบบ
อืม
ที่ฮือฮาเพราะมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอยู่ดีก็ปล่อยมานะคะแล้วก็โซวอนก็งงไปเลยกับมินิอัลบั้มชุดที่3 Hoot ในวันที่ 28 ตุลา 2010 ทำงานหนักมากเป็นปีที่ทำงานหนักมากจริงๆแล้วก็เป็นปีที่เป็นภาพจำในเรื่องคอนเซปต์แล้วก็ท่าเต้นกันทั่วบ้านทั่วเมืองหันไปทางไหนก็จะแต่คนยิงธนู
อ่า
สุดยอดทำงานหนักจริง
ที่หนึ่ง
ก็เดี๋ยวไปดูเพลง
นะ
Hoot กันดีกว่านะคะไปค่ะ let's go ก็ได้ วงในค่ายมาช่วยแสดงอีกแล้วก็ถือว่าเป็นภาพจำ
จริง เออ
อ๋อจริงๆอ่ะ MV เพลงนี้ทำดีกว่านี้คือมันจะดีมากเลยนะ
ใช่
เพราะคอนเซปต์คอนแลมันมาแล้วอ่ะ เบนเทน
ที่เหมือนทำแค่อินถอยแค่ intro นะ ที่เหลือคือตัดแปะตัดแปะตัดแปะเอาแต่ก็เข้าใจว่ายุคนั้นลาวอ่ะ
ใช่
เข้าใจเหรอเออเข้าใจอ่ะเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจว่าเป็น Signature SM ก็แล้วกัน MV แนวเนี้ย
เข้าใจก็ได้เข้าใจก็ได้ ชุดชอบมากชุดหนังแบบชุดเนี่ยเนี่ยโอ้ยูริสวยมาก
จริง
โอ้โหไฮยูสวยมาก เออ ต้องเป็นคนนี้ยืนกลาง
กระตุกมีคนกระตุกเมื่อกี้หนึ่งคน โซยอชีได้
นุกกระปะกระไป
แต่พูดถึงในเรื่องของแบบ costume Girls' Gen ก็เป็น costume แบบนี้กันหลายเพลงนะแต่ว่ามีการเปลี่ยนให้มันแบบเข้ากับเพลงแต่ละเพลงชุดนี้ก็จะเหมือนสายลับหน่อยชุดสีดำเมื่อกี้อ่ะ
อืม ก็จะไปคล้ายๆกับโอหน่อยถูกไหมเออ
ก็จะเป็น feel แบบบูทยาวกางเกงขาสั้นอะไรแบบนี้แต่แค่แบบ
แต่ตอนนั้น signature Girls' Gen ช่วงปีเนี้ยเป็นในนั้นนะชุดเหมือนกันนั้น คือแบบเออชุดเหมือนกันแต่งเหมือนกันอะไรแบบเนี้ย
แต่เพลงนี้เป็นเพลงแบบฉันรู้จักหลังๆแล้วของ Girls' Gen ไม่ได้รู้จักตั้งแต่แรกนะ
อืมตัดผ่านเร็ว
แล้วพอช่วงหลังๆก็เป็นเจสสิก้าแล้วที่เป็นคนแบบร้องต่อหลังฮุก
อืม ใช่ก็ห่างจากการดูวีนี้นำสักพักแล้ว อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
อ๋ออยู่ในนี้นี่เอง ไงล่ะท่านี้ก็ต้องเชียร์ปะ
เรียบร้อย
ความจับสูงกว่าเพื่อนนะ
คนอัพคนอัพไป แต่ชุดคาร์บอนนี่สวยนะ นี่
คนละสีไปเลยให้จบ
โอ้ เหมือนอินเดียเหมือน อาหรับด้วยเพลง
อืม
มาแล้ว
เออก็ได้เป็น vocal ไปเลยนะเพลงนี้เนาะ
Trouble Trouble
พวกเราดูเพลง
ภาพหนึ่ง
นั่นแหละเสียดาย MV น่าแบบถ้าทำได้ดีกว่านี้คือเลือดมาก สรุปก็เป็นในนั้นค่ะฮีชอน โอ้ยรอ
สุดท้ายแล้วคือยังไงเฉลยว่า
ฮีชอน I don't know to be continue ก็หลังจากที่ปล่อยมาในตอนนั้นยอด pre อัลบั้มนะ
อืม
สูงถึง 150,000 ชุดเลยใช่แค่
อุ้ยครึ่งแสนเลย
pre เลยนะ เป็นปรากฏการณ์ใหม่อีกหนึ่งอย่างเลย แล้วก็เป็นอัลบั้มแรกที่สมาชิกในวงมีส่วนร่วมในการแต่งเพลงในอัลบั้มอย่างยูริก็ไปแต่งเพลง
อืม
Mistake มา
อ่า
อู
ลองไงแล้วไม่เทคนี่
้เย้เย้คนละเพลง
Ooh, I 알고 있잖아 all night. 우린 밤새도록 alright. 웃고 놀 거야 'cause we hot and sweet.